มาแล้วค่ะคุณผู้ชม พี่น้องเกษตรกรชาวนาชาวไร่ชาวสวนอัปเดตข้อมูลข่าวสารล่าสุด ใครได้ลงทะเบียนเกษตรกรข้าวนาปีปี 2565 เราบ้างนะคะ เตรียมเอกสารอะไรเดี๋ยววันนี้เรามาตามเรื่องนี้กันค่ะ และอัปเดตข้อมูลข่าวสารล่าสุด ผู้นำชุมชนหลายหมู่บ้านหรือว่าผู้ใหญ่บ้านนะคะ เริ่มที่จะมีการประกาศเสียงตามสาย ให้พี่น้องเกษตรกรนะคะ ไปลงทะเบียนเกษตรกร ปรับปรุงทะเบียนเกษตรกรแล้วค่ะและมีคำถามเกิดขึ้นมากมายนะคะ ว่าถ้าหากเป็นที่ดินแปลงเก่าในหมู่บ้านเรา ขึ้นทะเบียนเกษตรกรผ่านแอปพลิเคชันฟาร์มบุ๊กของพี่น้องเกษตรกรชาวนาผู้ปลูกข้าวเลยได้ไหม หรือถ้าหากมีการเพิ่มหรือว่าปรับปรุงเพิ่มแปลงปลูก แจ้งในส่วนของชนิดข้าวใหม่ ต้องทำอย่างไรกรอกแบบฟอร์มแล้วให้ผู้ใหญ่บ้านเซ็นแล้วส่งที่เกษตรอำเภอหรือเปล่า หรือต้องไปที่เกษตรอำเภอเลย วันนี้ติดตามข้อมูลข่าวสารเรื่องของการขึ้นทะเบียนเกษตรกรพี่น้องเกษตรกรชาวนาชาวไร่ชาวสวนกันค่ะ หากเข้ามาร่วมรับชมแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับช่อง Esan Zap ค่ะ สวัสดีค่ะคุณผู้ชม สวัสดีค่ะคุณพ่อคุณแม่พี่น้องเกษตรกรชาวนาชาวไร่ชาวสวน วันนี้พูดถึงเรื่องทะเบียนเกษตรกรนะคะ ที่หลายๆคนก็สงสัยว่าหมู่บ้านนี้มีการประกาศแล้วว่าให้ขึ้นทะเบียนเกษตรกรแจ้งผู้ใหญ่บ้านไปแล้ว หมู่บ้านนี้ยังคงไม่ประกาศ และในส่วนของการสอบถามไปที่เกษตรอำเภอ หรือว่าผู้นำชุมชนก็ได้รับคำตอบว่าเดือนหน้าจะมีการปรับปรุงหรือขึ้นทะเบียนเกษตรกร ซึ่งล่าสุดค่ะก็มีหลายหมู่บ้านนะคะ ที่ทำการปรับปรุง ขึ้นทะเบียนเกษตรกรไปแล้ว บางหมู่บ้านก็ยังคงไม่ได้ดำเนินการขึ้นอยู่กับช่วงระยะเวลาในการปลูกข้าว แต่ว่าการขึ้นทะเบียนเกษตรกร หากมีการประชาคมจะต้องเช็คในเรื่องของเอกสารอะไรบ้าง ถึงจะไม่ตกหล่นนะคะ หรือถ้าหากเป็นเกษตรกรแปลงเก่า สามารถอัปเดตผ่านแอปพลิเคชันฟาร์มบุ๊กได้เลยหรือไม่ เดี๋ยววันนี้เรามาตามค่ะซึ่งล่าสุดกรมส่งเสริมการเกษตรออกมาแนะนำพี่น้องเกษตรกรนะคะ ว่าทำการเกษตรแบบไหนทำอย่างไรใครบ้างที่มีสิทธิ์ขึ้นทะเบียนเกษตรกร คือการทำการเกษตรพื้นที่ตนเองหรือว่าไม่ใช่พื้นที่ตนเองเช่นเช่าที่ดินให้ทำฟรีนะคะ ผู้ที่ลงทุนในการผลิตแล้วก็เป็นผู้ที่ถือครองกรรมสิทธิ์ในผลผลิตนั้น มีสิทธิ์ขึ้นทะเบียนเกษตรกรได้ค่ะ2ก็คือทำการเกษตรนะคะ โดยว่าจ้างผู้อื่นทำแทน เช่น ผู้ว่าจ้างต้องเป็นผู้ลงทุนในการผลิตทั้งหมด แล้วก็จ้างผู้อื่นนะคะ มาทำการเกษตรให้ โดยผู้จ้างนะคะ มีสิทธิ์ขึ้นทะเบียนเกษตรกรได้ เพราะว่าผู้มีสิทธิ์ แล้วก็เป็นผู้ที่มีสิทธิ์ในกรรมสิทธิ์ในผลผลิตนั้นค่ะ 3 ก็คือการทำการเกษตรโดยรวมร่วมกันหรือว่าทำร่วมกันลงทุนร่วมกันกรณีให้เป็นไปตามข้อตกลงกันไม่ว่าจะเป็นผู้ที่มาขึ้นทะเบียนเกษตรกร ผู้ที่แจ้งขึ้นทะเบียนเกษตรกร ต้องเป็นผู้ที่ลงทุนในการผลิต แล้วก็เป็นกรรมสิทธิ์ในเจ้าของที่ดินในส่วนของผลผลิตนั้นด้วยค่ะ ดังนั้นนะคะ บางพื้นที่มีการแจ้งปลูกแล้วนะคะ อย่างเช่นพี่น้องเกษตรกรชาวนาผู้ปลูกข้าว ถ้าหากเป็นที่ดินแปลงเก่านะคะ ที่เราเคยทำอยู่แล้วชนิดข้าวเดิมนะคะ ที่เราเคยทำอยู่แล้ว ในส่วนของไม่มีการแก้ไขข้อมูลอะไรใดทั้งสิ้นนะคะ ก็สามารถปรับปรุงผ่านแอปพลิเคชัน Farmbook ได้เลยค่ะ แต่ถ้ามีการประชาคมในหมู่บ้านเกิดขึ้นนะคะ โดยผู้นำชุมชนจะมีการส่งเอกสารให้ทางเกษตรอำเภอนะคะคุณผู้ชม เพราะฉะนั้นการปรับปรุงทะเบียนเกษตรกรเราต้องดูว่าแปลงสำรวจถูกต้องไหมชนิดข้าวที่ลงทะเบียนถูกต้องไหมเพื่อที่จะป้องกันไม่ให้ตัวเองนะคะ เกิดการตกหล่นนะคะ เพราะฉะนั้นข้อมูลจากที่ผู้นำชุมชนส่งไปให้ยังเกษตรอำเภอก็จะมีการคีย์ข้อมูลลงระบบอีกครั้งหนึ่ง เมื่อเราไปเช็คผ่าน ระบบก็จะเห็นว่าเราแจ้งชนิดข้าว แจ้งจำนวนพื้นที่เท่าไหร่ในการลงทะเบียนเกษตรกรเป็นต้นค่ะ แต่ถ้าพี่น้องเกษตรกรท่านไหนที่มีการเพิ่มแปลงสำรวจ มีการเปลี่ยนแปลงชนิดข้าวที่มีการปลูกนะคะ เพราะฉะนั้นข้อมูลตรงนี้เราต้องแจ้งที่เกษตรอำเภอ หรือว่าแจ้งผู้นำชุมชนเซ็นเอกสารให้ถูกต้องตรวจสอบความเรียบร้อย แล้วส่งเอกสารไปที่เกษตรอำเภอค่ะ โดยผู้นำชุมชนจะเป็นคนดำเนินการให้ ในเรื่องของทะเบียนเกษตรกรมีความสำคัญมาก ตกหล่นไม่ตกหล่นได้สิทธิ์ไม่ได้สิทธิ์ได้เงินพร้อมเพื่อน หรือไม่ได้เงินพร้อมเพื่อน ในโครงการประกันรายได้นี้ เราเป็นเจ้าของทะเบียนเกษตรกร เราต้องขึ้นทะเบียนเกษตรกร แล้วก็เช็คความถูกต้องให้เรียบร้อย เมื่อมีการประชาคมเกิดขึ้นค่ะ นี่คือข้อมูลข่าวสารล่าสุดที่นำมาฝากคุณผู้ชม หากชื่นชอบ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe เป็นกำลังใจให้นะคะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ